นิยามคำว่าอาชีพ อาชีพปกติทั่วไปนั้น แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องแลกด้วยความเหนื่อยแสนสาหัสกับเศษเงิน แต่ว่ามีอาชีพหนึ่งที่ได้เงินดีมากและไม่จำเป็นต้องเหนื่อย เพียงแค่คุณเล่นแค่รอบเดียวนั้น คุณสามารถทำเงินได้ถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ เป็นคุณคุณจะเล่นหรือเปล่าครับผม แต่สำหรับผมนั้น ผมเนี่ยเล่นอยู่แล้วครับผม สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับผมแล้วกับเกม Buckshot Roulette นะครับผม ซึ่งสาเหตุที่ผมเลือกเกมนี้มาเล่นนะครับ เพราะว่าเห็นใน Steam มันถูกดี ก็เลยลองมาเล่นดูนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเห็นยูทูบเบอร์หลายคนเขาเล่นกันไปแล้วนะ ผมก็จะไม่อธิบายกฎอะไรมาก เพราะผมรู้แล้วว่ามันเล่นยังไงฮะ ลองมาเริ่มกันเลย ไป สตาร์ท ผมก็ไม่เคยเล่นเกมสไตล์นี้มาก่อนเลย เว้ย เอาทำไงเอาเปิด ไอ้ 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 ไปไหนต่อเนี่ย ไปนี่ ไป นี่นักเลงพอเตะประตูเลยครับ อ่า อะไร ให้เอาใบเหรอ เซ็นเซ็นเซ็นชื่อ ลงนาม เอ่อ เป็นนะ พิมพ์ได้ไหมเนี่ย ยิงสุด สุดทีน ไป enter มาแล้ว ได้มาเล่นสักทีแล้วครับผม เกมนี้ dealer กับสุดตีน พี่สุดตีนเราจะรอดหรือเปล่า เมื่อกี้ลูกกระสุนจริงสอง เอ้ย ไม่ใช่ รู้สึก ลูกกระสุนจริงหนึ่ง ขออภัยฮะ ลูกกระสุนจริงหนึ่ง ลูกกระสุนปลอมสอง รอบนี้เป็นรอบแรกไป อืม ยิงตัวเองสิ ก็มันสองอ่ะ ไป เออ เห็นไหม เห็นไหม ผมพูดอะไร แล้วทีนี้ผมจะยิง dealer เลย ยิง ว้า โอ้โห นายนะนาย ระวังหน่อยสิ อืม ยิ้มเลยนะ กระสุนจริงสาม ครับผมพี่ เดี๋ยวผมต้องยิงพี่ก่อน มันเป็นลูก เออ มาสิพี่ ผมก็ไม่ได้ดวง อ้าว นายอยู่เลยพี่ ยิงตัวเองนะ ยิงตัวเองนะ อุ้ย ตายแล้วผม ตายละ จะยิงอีกเหรอ โง่ อ๋อเมื่อกี้รุนแรงต้องต้องซอฟต์ลงหน่อย ด่านที่สองนะครับผม เรามาทำอะไร เรามาทำสิ่งต่างๆให้มันน่าสนใจกันดีกว่า น่าสนใจขึ้น สอง item ทุกคนไอ้ละ สอง item ต่อรอบใช่ไหม มีดแล้วก็อะไร วู ได้ item โอ พี ยู โอ พี ยู แต่ไม่มีดุมไม่มีไออะไรซิก้า ไม่มี อ่า เมื่อกี้ดูไม่ทันอ่ะ เวละมาแต่พูดดูไม่ทันเมื่อกี้ รอแบบยิงตัวเองหน่อยไหมยิงตัวเอง ไว้ ยิงผมเออยิงตัวเอง โอ้โหย โอเค เปิดกล่องมาได้ที่ดีดกระสุน ผู้ลงนามพระเจ้า ช่างมันเถอะพระเจ้าก็พระเจ้าเถอะ กระสุนจริงสอง แล้วก็แบงค์สอง อืม ดีดกระสุนกันเลย เราเสียเปรียบเขา เราแบบ อ้าวกระสุนปลอมครับผม ดูลิงม้วนไปก่อนแล้วกัน จะได้จะได้แบบครองความได้เปรียบไง แล้วก็ยิงเขากระสุนจริงออกไปกระสุนปลอมออกไปแล้วหนึ่งเรียบร้อยโดนไปสิครับน้อง อ่า เหลือเหลือสามละ ยังไงโอ้โหดูบุหรี่ตามเลยนะ นี่ พี่แกเฟี้ยวมากเลย ปั๊บ ถ้าเกิดมันมันฉับมีดนี่จบเลยนะ น่าสนใจ อุ้ยกระสุนปลอมแปลว่ามันเป็นของจริง ใจเย็นครับพี่ ผมยังมีลูกมีเมีย โอ้ โอ้โห พี่ชายพี่ก็ หัดใจเย็นมากนะ อืม ไป ได้อะไรมาบ้าง กุญแจมือนะแล้วก็ ที่ส่องกระสุน ของจริงสาม มาสิพี่ เฮ้ยหรือว่าเราล็อกไปก่อนเลย อ่าเดี๋ยวค่อยเก็บไปใช้ทีหลังแล้วกันเราดูก่อนปั๊บปัง โอ้ย พี่เมื่อกี้พี่ทำอะไรกับผมไว้ เอาไปล็อกเลย โอเค สับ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  พี่เมื่อกี้พี่ทำอะไรกับผมไหม พี่ครับ ไซโยนาระพี่ ปั้ง อ่า ผมไม่ยอมเลือดเหลือสอง แล้วก็โดนล็อกอีกตาหนึ่งเพราะโดนกุญแจมือล็อกเออ อ่าไม่ได้ กระสุนจริงสองแล้วเหรอ เราขอลองยิงตัวเองดู อ่า โอเค แล้วต่อไป ต่อไปไม่แน่ใจว่ามันเป็นห้าสิบห้าสิบแล้วอ่ะเราขอดูก่อนนะ ปั๊บ โอ้โหกระสุนปลอม เราก็ต้องยิงตัวเองสินะ ปั๊บอ่า มาพี่ ยิงไปอีกดอกหนึ่งไหมขอขออนุญาตครับพี่ปั้ง ขออนุญาตนะครับ อืมเรือเหลือหนึ่ง อุ้ยล็อกกดข้อมือมาโดนไม่ใช่ดิ ดูดูดูก่อนนะ ไม่โดนเอ้าโดนเหรอ อ๋อกระสุนจริง อุ้ยเลือดเหลือหนึ่ง ระวังหน่อยนะ อย่าทำเป็นปากดี ยังมี item อยู่ โอ้โหเบียร์โอ้โห สามสาม ตอนนี้เราต้องรีบล็อกกุญแจมือเขาก่อนละ เพราะว่าเราไม่มีไอ้ ซิก้ารีบล็อกกุญแจมือกันเลย แล้วก็ต้องรีบ ใส่มีอะไรใส่ให้หมด โอ้ย โอ้ ไม่รู้ว่ายิงไปก่อนนะยิงไปก่อนแล้วนะ อ้าว หนึ่งดอกครับผมหนึ่งหนึ่งละคราวนี้ โอ้โหเรียบร้อยแล้ว โอ้โหโดนแล้ว โอ้โหโดนแล้วโดนแล้ว นะ โอ้โหไม่ ไม่มีหวังเลยอะ จริง เล็งตัวเอง โอเค แล้วก็ บายบายโอ้โห เสียดายอ่ะมันมารอบสองอ่ะ นายโชคดีมากนะ ลุกขึ้นมา คืนนี้ยังอีกยาวไกลน้องรัก ได้พี่ เดี๋ยวผมจะเล่นจนกว่าชนะ มา ขอบคุณมากครับศาสตราศาสตราจารย์ ผมต้องไปจัดการพระเจ้านั่นก่อนนะครับ มาแล้ว เจ้าน่ะ ยินดีต้อนรับกลับนะ โอเคไม่โดน reset ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้ว ตอนนี้เราได้อะไรมาบ้าง อ๋อ ได้เป็นกระป๋องขวดน้ำแล้วก็ที่ส่องครับ โอ้โหหนึ่งหนึ่งเลยว่ะ เราต้องดีกระสุนออกมาก่อนเพราะเราจะรู้เลย เราเราจะรู้เลยแล้วเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ อ้าวกระสุนจริงครับผม ปั๊บอ่า ไม่ต้องยิงหรอกพี่เคลียร์ให้เอง ดึงบุหรี่มาหนึ่งม้วน กุญแจมือโอเค สองสองนะครับผมโอ้ ตอนนี้เราลองเสี่ยงยิงตัวเองก่อนไหม หรือยิงฝั่งตรงข้ามอ่ะเรายิงตัวเองก่อนเพราะเราก็มีบุหรี่ม้วนละ โอ้โห เป็นไงล่ะขี้เสี่ยง ไอ้บ้าเอ๋ย ถ้าเกิดเขาได้เขาได้แบบสีแดงนี้ เวทกลับนั่นนะ โอเค สวย โอ้โหยิ้มแบบยิ้มยิ้มละล่าเลยอะ โอ้โหล่าเริงเนาะ พี่ล่าเริงเนาะมีความสุขเนาะ โอ้โห มีความสุขเนาะโอ้โหยิ้ม ล่าเริงนะ อืม ก็สุนจริงไปแล้วสองใช่ไหมเพราะว่า อันสุดท้ายก็ต้องเป็นแบงค์ โอเค มาตอนนี้มีอะไรบ้าง บุหรี่ม้วน เดี๋ยวบุหรี่ม้วนมันจะถ้าเกิดพูดอย่างนี้มันจะโดนแบนป่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่ช่วยติดเรียกอย่างนี้แล้วโอ้โหได้กุญแจสองไม่ใช่ดิไม่ใช่กุญแจมือ อ่าที่สองสาม ลีฟทรี อะไรอ่ะกระสุนจริงสามปลอมสองใช่ไหม ถ้า ไม่ไม่รู้อ่ะ ซูดก่อนละ ไม่รู้ก่อนนะซูดก่อน แล้วกันแล้วก็ ลองยิงเลยเลยมันจะดูโง่สิถ้าเกิดยิงตัวเองอ่ะอ่ะยิง dealer ไป ไม่เคยมีดวงอะไรกับเขาบ้างเลยไอ้บ้า แล้วนี่น่าจะของจริง เชื่อดิมันไม่มันโอ้โห ไม่โชคดีอะไรเลยโอ้โห โอ้ หนักจริง แม่ย้อย ก็แปลว่าตอนนี้ สกสุนจริงเหลือสองละแบงค์หนึ่ง โอเคเรามาดูกันปั๊บขอให้เป็นปลอม อู้ยเป็นจริงครับผม เป็นจริงเราก็ต้องยิงไปเลย ปั้ง โอเค พี่เขามีของเยอะอะโชคดีนะพี่ เดี๋ยวรอผมโชคดีอย่างนั้นบ้างเถอะ เดี๋ยวใช้เยอะเลยใช้ยับเลย อุ้ยยิงตัวเองสุดยอดแล้วพี่ ประเสริฐละ อ่ะยิงตัวเองเป็นแรงละทีนี้ เมื่อกี้ใจแป้วหนึ่งถ้าเกิดเมื่อกี้ยิงตัวเองแล้วปั้งขึ้นมานี่โอ้โหโง่เลยนะจริง ได้บูดีมดโอเคได้มีดนะฮะ ตอนนี้ สามสามนะผม มาสิครับพี่ ไม่กลัวแล้ว ไม่รู้ว่าดูดไปก่อนอะ ตอนนี้มีแผนอยู่ในหัวก็คือถ้าเกิดมันเป็นสองจริงเลย เรานั่นแปลว่าเราสามารถที่จะ ยิงได้ ระหว่างที่มันระหว่างที่เราให้เงี้ย ให้ที่คุณล็อกกุญแจมืออะถ้าเกิดมันเป็นกระสุนจริงสองเรายิงได้แบบ รวดเดียวเลย อ่ะลองใช้ดูก่อน ปั๊บ ปุ๊บ วิปลอมแผนเสียหมดแล้ว เคลียร์กระสุนปลอมไปแล้วหนึ่ง อ่ะลองยิงเขาไปก่อนลองยิงเขาไปก่อน โอ้ย ไม่เคยมีดวงอะไรกับเขาเลย เพราะว่านี่ต้องจริงละ มันเป็นไปไม่ได้อ่ะสามในหนึ่งนะมันเป็นไปไม่ได้อ่ะ ต้องต้องเสี่ยงชีวิตต้องเสี่ยงไป ยิง โอ้ โอ้ โห โคตรโชคร้ายเลยนี่ โคตรโชคร้ายเลย โซไอเอ็นจีก็โชคร้าย แล้วจะมาโชคร้ายในเกมแบบนี้อีกอ้าย เอ้ายิงตัวนั้นน่ะเอาเอา กระสุนปลอมมันหมดแล้วผมเคลียร์ให้หมดแล้วพี่ เนี่ยแล้วก็ยิงไปได้เลยไปแสกหน้าไปทีนึง ปัง พวกกระสุนกระสุนปลอมไปหมดแล้ว แลกคนละลูกกันพี่ อืมครับ นี่ โอ้โหแต่ไม่มีแว่นขยายอะไอ้แว่นขยายตัวแบกเลย ตอนนี้ เราต้องล็อกเขาไปก่อน dealer เราต้องล็อกเขาไปก่อน นะ เสี่ยงไปเลยแล้วกัน จะจบก็จบในคราวนี้นี่แหละมา ไป dealer ไซนาร่า baby สี่ในสองมันยังออกได้คิดดูผมโชคร้ายขนาดไหนอะเอาไป จัดการ เหลือหนึ่งแล้วดูดบุหรี่ม้วนนายก็ได้แค่สองตอนนี้นายอยู่ในเกมของข้าแล้วล่ะ โอ้ยไม่ดีรอซูดกันเลย เกือบตายเกือบตายไง โอเคเรามาดูกัน กระสุนจริงนะผม ก็ตอนนี้เหลือสองหนึ่งละ ขอให้เป็นฟอร์ม ถ้าเกิดเป็นกองก็โดนดีก็โดนเดี๋ยวโอ้ โอ้ โอ้ ตอนนี้กระสุนจริงสองนะครับ กระสุนจริงไปแล้ว เท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้ละ เอายิงเลยก่อนมันห้าสิบห้าสิบใช่ไหม อ้าวพี่ชาย อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ dealer ไปยิง ปัง คือรอบนี้พี่น่าจะแพ้ผมละ นะฮะ เอาเอา อืม เจ็บนะ โอ้โหบอกให้ผมระวังตัวเองระวังตัวเองบ้างไหมลองดูตัวเองก่อนเถอะนะก็เลือดเหลือหนึ่งเหมือนกันอะ มาขยายบุหรี่ม้วนโอ้โหดีเลย เขาก็มีบุหรี่ม้วนแต่เราได้เริ่มก่อน ไม่รีรอเลย ซูดกันเลย ซิก้าซิก้า ปั๊บปั๊บ ปิดบัญชี ได้เวลา ปิดบัญชีดำ ไม่ไงฮะ แสบนักนะนายอ่ะฮะแสบนักนะ โดนไปอยู่ สุดตีนชนะ มารอบที่สามครับผมเป็นรอบสุดท้าย อยู่ได้นานดีนี่ แต่ฉันว่าเรามานองเรื่องครั้งสุดท้ายกันเถอะ ตอนนี้เหลือแค่ฉันกับนาย และ ความเป็นความตาย โอเค มา สี่ item ต่อรอบ ได้พี่ มีดมีด วิสาย damage สาย damage แกรู้กฎกติกฎกติกาอยู่แล้ว ได้พี่ อ่ะอ่ะ ใส่กุญแจมือไปก่อนนะพี่ไป ผมมีแต่ damage เนี่ยผมใช้ให้หมดเลย มาเนี่ย ผมใช้ให้หมดเลย มันแบบ มันล่อตาล่อใจอ่ะอยากใช้เนาะ ไป โชคร้ายจัง แต่ว่าโดนล็อกกุญแจมืออยู่ไม่เป็นไร ก็โดนอยู่ดี พี่แกก็โดนอยู่ดี ไม่ต้องหรอกพี่พี่โดนอยู่ดี ไปรอบนี้แหละเจอดี โอ้โห เสียมีดฟรีไปสองอันเลยอะนี่เราโง่หรือเราดวงร้ายเนี่ยโอ้โหเวละเวละใจเย็นพี่ขอโทษ โอ้โห เครียดตอนนี้เครียดมาก โอเค ตอนนี้ก็แปลว่าเหลือแต่กระสุนจริงละ ต้องมีดอย่างเดียวมีดอย่างเดียวเท่านั้นมีดทุกดอก ได้ได้เลย นั่นหมายความว่าอะไรล็อกคุณอุ้ย สี่สี่อย่างนั้นเหรอ โอเค โอเคเราม้วนไปก่อนเราซูดไปก่อน ก็แปลว่ามีโอกาสโอกาสห้าสิบห้าสิบเราดีไปก่อนดูทรงไปก่อน ดูลาดเรา ดูปั๊บอ้าวกระสุนปลอมครับผม ลองยิงตัวเองสิคราวนี้จะดูโง่มากเลยนะผมปัง โอ้โห โอ้โห ดวงร้ายมากเลย วันวันโอ้โห อ่ะดีกระสุนจริงมา โอ้โหเช็คด้วย แต่พี่แกไม่น่าจะมีมีดมั้งใช่ไหม น่าสนใจนะ โอ้โห พี่ผมจะแพ้น่ะพี่ โอ้โห โอ้โห ดวงนี้ก็สุดตีนตามชื่อจริงๆโอ้ โอ้โหเพลงสิ้นหวังมาก โดนล็อกกุญแจมืออีก แย่ละแย่ละ โดน พร้อมหรือยัง เนี่ยตัดตัดใช่ไหมโอ้ ช็อต อ่าลืมอ่ะดูดีกระสุนปลอมมาก็จริงละอ่ะยิงผมเลยพี่ผมตายละ อุ้ย อุ้ย มานี่เลย ทำอะไรไว้ไอ้ห่า มั่ว ต้องเอาคืนให้หนักไอ้นี่ โคตรแสบ ต้องเอาคืนให้หนักไอ้นี่โคตรแสบ ต้องเอาคืนให้หนักไอ้นี่ไม่โคตรแสบ ยัง ยังไม่ปลดพัฒนาการ แปลว่า ถ้าเกิดอันนี้เป็นกระสุนจริงนะ เราจะกลับมาอยู่แบบ เราจะกลับมาอยู่จุดจุดเดียวกันเลย ไป โอ้โห แต่เธอน่าจะหมดละ โอเค เธอช่วยชีวิต ขอเป็นมีด ขอเป็นมีดสักอันหนึ่ง ขอร้อง โอ้โห โอ้โห มีแต่เบียร์ จริง ไม่รู้ตอนนี้เราล็อกไปก่อนเลย ล็อกไปก่อนเลย โอเค เรายังเราลองยิงเขาก่อนเลย ลองเชิญก่อนเลย โอ้โห เอาอีกแล้วเหรอ ทำไม ทำไมมันโชคร้าย ทำไมมันโชคร้ายจังเนี่ย โอเค ยิง ยิงไป ยิงต่อ ยิงต่อ ปัง ลอยครับผม เออทุกคน โอเค ได้ได้ได้ เรียบร้อยแล้ว เชิญเขาละ ดูบุหรี่ ยังไงก็ไม่มีวันชนะ เชื่อผมดิ มันเป็นไปไม่ได้ละ แต่ว่าก็ต้องสู้สุดใจ ถึงจะไม่มีวันชนะ แต่ก็ต้องสู้จุดสุดใจ โอ้โห กลับมาเหมือนเดิมครับผม แย่ละ แย่ละ นี่ก็สุดจริงมาอีก โดน โดนหนัก โอ้โห น่าสนใจนะ โอเค ใช้มีดอย่างนี้ ปิดบัญชีดำ โอ้โห ปิดบัญชีผมแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย อะ อะไรเนี่ย มันนะ ฉันเกิดมาที่ไหน ฮะ นี่มัน อะ อะไรอะ หลุมศพเหรอ อะไรอะ โลกตาโลกเหรอ ไปสิ มันคืออะไรกัน โลกหลังความตายอย่างนั้นเหรอ มันคืออะไรเหรอเนี่ย อะไรรูขุมขนใครวะเนี่ย อะไรเนี่ย รูขุมขนใครหรือเปล่า คุณตายแล้ว โอ้โห เราต้อง exit ไปก่อน